สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมทำเงินคริปโตฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับจะเป็น Bitcoin Ethereum Dogecoin Litecoin Bitcoin Cash หรือว่า TRX USDT นะครับผมใครที่สนใจในการหาเหรียญคริปโตฟรีจากการเล่นเกมหรือว่าในช่องทางอื่นๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินเหรียญคริปโตในคลิปนี้กันว่าจะต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้ากระเป๋าของเรานะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการถอนเงินให้ด้วยนะครับไปดูในคลิปกันเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมทำเหรียญคริปโตบิตคอยฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นกระเป๋าที่ผมเปิดอยู่นะครับผมเป็นกระเป๋าของ FaucetPay นะครับใครที่ยังไม่เคยสมัครกระเป๋า FaucetPay เลยเนี่ยก็ไปสมัครกันได้นะครับวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้นะครับตอนนี้เนี่ยผมมียอดเหรียญคริปโตรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินดอลลาร์นะครับอยู่ที่ 75.86 ดอลลาร์นะครับก็สามารถเอาไปคำนวณเป็นเงินบาทได้ใน Google นะครับผมอันนี้เป็นยอดเหรียญคริปโตที่ผมมีอยู่นะครับ Bitcoin Ethereum Dogecoin Litecoin ต่างๆตัวนี้ทำฟรีไม่ได้ลงทุนนะครับใครที่สนใจในการเล่นการทำเหรียญคริปโตเนี่ยเดี๋ยวดูในคลิปนี้พร้อมๆกันเลยฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการทำเงินคริปโต Bitcoin กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้จะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อนะครับผมหรือจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วก็ยังเล่นทำเงินได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการเล่นเกมทำเงินคริปโตบิตคอยนะครับก็เป็นเกมตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Crypto Sense นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการหารายได้ในส่วนของเหรียญคริปโตฟรีได้หลายสกุลเงินเลยใครที่เคยเล่นแอปนี้แล้วเนี่ยสามารถคอมเมนต์รีวิวรหัสโค้ดแนะนำของตัวเองด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนใครที่ทำแล้วถอนเงินแล้วกี่ครั้งได้กี่บาทก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างต่อได้นะครับลิงก์การดาวน์โหลดนะครับจะอยู่ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนี้ถ้าเราสมัครไม่เป็นเมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วผมก็มีวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่1เลยนะครับในส่วนของเมนูนะครับจะมี3เมนูด้านล่างนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ถ้าเราดูคลิปแรกนะครับเป็นการสมัครจะเป็นเวอร์ชั่นเก่าแล้วนะครับเกมวิดีโอและก็ข้อเสนอนะครับสำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่เพิ่งสมัครครั้งแรกเข้ามาอยากจะให้ทุกคนเนี่ยกดมาที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวามือของเรานะครับจากนั้นนะครับกดไปที่การตั้งค่านะครับผมกดเข้าไปที่การตั้งค่า จากนั้นเลื่อนลงมาให้เราเนี่ยมากดที่หัวข้อนะครับคำว่าที่อยู่กระเป๋าเงินนะครับ ตรงนี้ให้เรากดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีช่องทางการรับเงินให้เราเลือกนะครับ 1 เป็น Coinbase อันนี้ไม่สามารถใช้ในการรับเงินในของไทยได้แล้วเนาะเพราะว่าตัว Coinbase เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เป็น Coinbase Wallet นะซึ่งไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับสำหรับ Coinbase Wallet นะครับในการรับเงินอันนี้ไม่แนะนำในการรับเงินนะครับ อันนี้ข้ามไปเลยสำหรับ Coinbase นะครับ ต่อมาเป็นตัวกระเป๋า FaucetPay นะครับ อันนี้ที่ผมเปิดตอนสมัครครั้งแรกนะ ตัว FaucetPay เนี่ยที่ผมเปิดให้ดูตอนเริ่มคลิปมาเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครกันได้นะครับ มันสามารถใช้ในการรับเหรียญคริปโตได้นะครับ ผมก็เลือกเป็น FaucetPay ตรงนี้นะครับ ใส่อีเมลของบัญชี หรือว่ากระเป๋า FaucetPay ลงไปนะ ใครที่สมัครแล้วเนี่ยให้เราใช้เป็นอีเมลในการรับเงินตรงนี้ ใส่อีเมลลงไปแบบนี้ได้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการอยากจะโอนเงินเข้ากระเป๋า Bitkub หรือว่ากระเป๋าอื่นๆ โดยเฉพาะเหรียญที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้ก็เลือกได้เลย Bitcoin Binance XRP Dogecoin TRX LTC BCH นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ แต่ว่าเราจะต้องดูขั้นต่ำของแต่ละกระเป๋าที่เรานำมาใช้ก่อน อย่างเช่น Bitkub Binance Satangpo Bitazza ขั้นต่ำของแต่ละเหรียญในการฝากเข้าไปเนี่ย มันใช้ขั้นต่ำเท่าไหร่ในการฝากเหรียญเข้าไป ถ้าเราฝากน้อยกว่าขั้นต่ำยอดที่เราถอนไปเนี่ย เงินมันก็จะไม่เข้าที่กระเป๋าของเรานะครับ อันนี้ต้องบอกไว้นะ ผมแนะนำเป็น FaucetPay ละกันเนาะ เพราะว่ามันฝากขั้นต่ำเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ต่อมาเรามาดูที่โปรไฟล์อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้มีอะไรบ้าง 1 คือการถอนเงินสกุลเงินดิจิตอลพวกเหรียญคริปโตที่เรามีนะครับ เราก็สามารถแลกเข้ากระเป๋าของเราได้ 2 เป็นบัญชีของเรา 3 คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับเดี๋ยวเรากดเข้าไปดู การแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถทำได้ จะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ตามความสะดวกความถนัดของตัวเพื่อนๆได้เลย ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้บังคับแล้วก็ไม่ได้จำกัดนะครับ ถ้าเราอยากจะมีรายได้เพิ่ม อยากจะได้รับคะแนนเยอะขึ้น เราก็สามารถแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok โปรโมทแนะนำต่อได้เลย ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ต่อมานะครับย้อนกลับมานะครับ เรามาดูที่เมนูที่ 1 ด้านล่างซ้ายนะครับ เมนูที่1นะครับก็จะเป็นตัวเกมนะครับที่เราสามารถกดเข้าไปเล่นในการทำเงินได้ ในการเล่นเกมตรงนี้เนี่ยก็ 1 เลยเป็นเกมจับคู่การ์ดนะครับที่เหมือนกันเนาะตามรูปนะครับ2นะครับเป็นการเลื่อนกระเบื้องนะครับหรือว่าแก้ไขปริศนารูปภาพต่อรูปภาพให้ถูกต้องตามรูปด้านซ้ายนะครับ เกมที่3นะครับจะเป็นการบวกเลขนะครับผมบวกลบคูณหาร เราเลือก choice ให้ถูกนะครับเขาจะมีโจทย์แล้วเราก็เลือกคำตอบที่ถูกต้อง ถ้าเราคิดเลขเร็วเราก็จะได้รับคะแนนเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ความเร็วในการตอบนะครับ มีเวลาจำกัดทุกเกมนะครับ เกมที่4นะครับผมเป็นในส่วนของการปั่นวงล้อนะครับ จับคู่รูปภาพนะครับ หมุนวงล้อเนาะปั่นวงกลมนะครับ มันก็จะสุ่มรูปภาพขึ้นมาปุ๊บพอเราสุ่มได้ เราก็จะได้รับในส่วนของคะแนน ถามว่าต้องเล่นเกมนานไหมนะครับ ถึงจะทำการถอนเงินขั้นต่ำได้ ขั้นต่ำในการถอนเงินตรงนี้นะครับ เราจะต้องมีคะแนนอยู่แค่ 1,000 เท่านั้นนะ 1,000 คะแนนเนี่ยสามารถแลกเงินได้แล้วนะครับคือขั้นต่ำของแอปนี้นะครับถามว่า 1,000 เนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่ถึง 1 บาทแน่นอนนะครับตามราคาเหรียญของเหรียญคริปโตนะครับถ้าเราอยากจะถอนได้หลายๆ บาทเนี่ยเราก็ต้องเก็บคะแนนให้ได้เยอะๆนะครับผมจากการเล่นเกมนะต่อมาเมนูที่ 2 จะเป็นในส่วนของการดูคลิปวิดีโอนะครับตามที่เขาเขียนบอกด้านล่างเลย อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของข้อเสนอนะครับข้อเสนอเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็น CPX นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของอันที่ 2 อันนี้ไม่แน่ใจว่าเว็บไซต์อะไรนะเพราะว่าผมยังไม่เคยใช้นะครับ BitLab นะครับแล้วก็ Profit อันนี้ยังไม่เปิดนะอันนี้จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ในการทำแบบสำรวจหรือการตอบแบบสอบถามนะครับใครที่เป็นสายแบบสำรวจในการทำแบบสอบถามจากทั้ง 4 เว็บไซต์นี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถทำเพิ่มเติมในการรับคะแนนได้ อันนี้คือการใช้งานทั้งหมดของแอปนี้เล่นไม่ยากได้เงินจริงแน่นอน ต่อมาการถอนเงินกดไปที่โปรไฟล์กดไปที่สกุลเงินดิจิตอลพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็มาเลือกเหรียญคริปโตในการถอนเริ่มต้นที่ Bitcoin เราจะทำการถอนเหรียญคริปโตอะไรแล้วก็มาเลื่อนดูนะครับตามความชอบส่วนบุคคลนะครับบางคนเนี่ยอาจจะชอบไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะชอบเป็น Bitcoin มากกว่าเพราะว่า Bitcoin เนี่ยราคาแพงกว่าราคาสูงกว่านะครับแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆได้เลย เราจะเลือกถอนเหรียญอะไรเราก็สามารถเลือกได้ บางคนเลือกถอนเหรียญที่จะต้องการเอาไปใช้งานต่อ อย่างเช่นเป็นค่าแก๊สเป็นในส่วนของการฝากการ stake การรับปันผลหรือว่าในการทำอะไรต่างๆ สามารถเลือกได้ตามใจชอบได้เลยนะครับอันนี้ผมก็จะเลื่อนให้ดูนะครับนี่มีตามนี้เลยนะ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะในส่วนของเหรียญในการถอนเงิน แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นเงินกี่บาท ผมยกตัวอย่างนะครับในการคำนวณนะยกตัวอย่างเป็นเหรียญดอลลาร์ USDC Coin นะครับอันนี้เป็น USDC นะครับผมก็คือดอลลาร์เหมือนกัน อันนี้ผมกดให้ดู แล้วก็กดตรงด้านล่างนะครับแลกเปลี่ยนคะแนนของผมมีอยู่ 753,518 คะแนน แปลงค่าแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.10 ดอลลาร์นะครับเดี๋ยวผมจะแปลงค่าให้ดูว่า 3.10 ดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะครับ 1 ดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 36.76 บาทไทย ผมแปลงค่าให้ดู 3.10 นะครับ ก็จะเป็นเงินอยู่ที่ 113 บาทจุด95 สตางค์นะครับ อันนี้คือรายได้จากการถอนเงินครั้งนี้นะครับ ในการทำเงินนะครับ ก็ควรที่จะเก็บคะแนนให้เยอะนิดนึงนะครับ แล้วค่อยถอนถึงมันจะคุ้มเนาะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่เราเองว่า 1 วันเนี่ยเราจะกำหนดให้ได้รับคะแนนเท่าไหร่ หรือจะทำให้ได้เงินกี่บาท อันนี้เราสามารถกำหนดเองได้โดยการคำนวณคะแนนแบบนี้เลยนะครับ เอาของผมเป็นตัวอย่างได้นะ 700,000 เนี่ยก็ประมาณ100กว่าบาทนะครับ ก็ลองคำนวณดูได้เลย นะครับประมาณนี้การถอนเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูนะเดี๋ยวผมเลือกเหรียญก่อนขอเป็นเหรียญ Dogecoin แล้วกันเพราะว่ามันได้เหรียญจำนวนเยอะดีนะครับอันนี้ผมเลือกเป็น Dogecoin นะกดเข้าไปที่ลูกศรนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็จะได้ Dogecoin ที่ประมาณ221 เหรียญนะครับไม่ใช่200นะ21 เหรียญ Dogecoin นะครับ.66นะก็ราคาก็ประมาณ100กว่าบาทตามที่เราคำนวณไปนะครับพอเราเลือกเหรียญเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราเลือกเป็นกระเป๋าในการรับเหรียญด้วยนะ Coinbase FaucetPay หรือว่ากระเป๋าตรงนะครับถ้าเราเพิ่มกระเป๋า FaucetPay ไว้เราก็เลือกเป็น FaucetPay ก่อนอย่าลืมเปลี่ยนกระเป๋านะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยเงินอาจจะไม่เข้านะกดตรงลูกศรนะครับกดดำเนินการต่อนะโอเคเรียบร้อยนะครับ 21.66 Dogecoin กดกลับไปเล่นต่ออันนี้คือเราถอนเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับผมเราก็เข้ามาดูในกระเป๋า FaucetPay ของเรานะครับว่ายอดเงินที่เราถอนมาเมื่อกี้เนี่ยมันเข้าแล้วหรือยังนะตอนนี้ผมมี 75.86 ดอลลาร์นะเดี๋ยวลอง refresh ดูนะครับตอนนี้นะครับผมยอดเงินเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับผมเป็น79 ดอลลาร์ถ้วนๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นยอดบวกเข้ามานะ 3.11 ดอลลาร์นะครับ1รายการล่าสุดที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับเราก็เลื่อนลงมาดูนะครับว่ามียอดเงินเข้ามาหรือเปล่านะครับผมตรงนี้เป็นธุรกรรม Faucet ล่าสุดนะครับเป็นในส่วนของ Crypto Sense ยอดที่เข้ามาก็คือเหรียญ Dogecoin เนาะ 21.66509237 ดอทนะครับผมอันนี้คือยอดล่าสุดที่เราถอนไปเมื่อกี้ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับอันนี้คือยอดเงินที่เข้ามานะครับผมใครสนใจลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ